ลมพัด ตึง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  กับผู้กระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไพ่เอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน
ถ้ารู้ว่าสาวแย้เจติยามาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนแล้วแล้วก็ต้องรอเพลงนี้เท่านั้น สาวเลยยังรอนะคะ ที่แฟนเพลงขอเลยว่าอยากฟังลมพัดตึ้งแบบนี้เลย เพราะมันดังจริงค่ะเต้นได้ไม่มีเบื่อ ใครจะเชื่อว่าเพลงนี้ดังมาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สาวแย้อยู่กับค่ายชัวร์จนทุกวันนี้เป็นนักร้องอิสระมาได้หลายปี ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า เบื้องหน้าสนุกจริงค่ะ แต่เบื้องหลังช้ำสุดๆ เพราะเคยลงทุนไปหนักจากการออมเงินนะคะ ก็เป็นปัญหาใหญ่ค่ะว่าจ้างผู้ผลิตทำงานเพลงทำให้ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เอาเงินออมที่มีใช้หมดเลยคุณอัญชลี จนต้องยกเลิก เอ็ม วี นะคะ เหลือแค่ปล่อย lyric หรือว่าเสียงร้องใน YouTube ออกมา แต่ตอนนี้เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะ เจอรุ่นพี่นักร้องดังสายอีสานแนะนำ การันตีด้วยยอดวิวเดือดๆ กับฝาแฝดอีสานเจ้าของเพลงร้อยกว่าล้านวิวคู่นี้ค่ะ
ตัวตึงตัวตึง
สิเลือกไผลา เว้ามาระหว่างสองคน
ยอมรับว่าน้องสับสน
ด้วยเหตุผลข้อใดสงสัย
สิเลือกผู้พี่ผู้น้องก็ดีบ่อาจตัดใจ เลือกผู้น้องก็คิดเสียดายผู้เป็นอายหัวใจหักจริง
จัดเพลงม่วนๆแบบร้องสามคนไปเลยนะคะ ลงตัวสุดๆค่ะ เพราะต่างคนก็ชื่นชอบกันมานาน แถมมีเลือดนักสู้ไม่แพ้กันนะคะ กว่าพี่ โอ เอ แฝดเสียงดีจะมีค่ายเพลงของตัวเองก็ทั้งทำนา ไปเป็นหนุ่มโรงงานปลารับก่อสร้างค่ะ พอมีเวลาก็ฝึกร้องเพลง ไปร้องรับจ้างได้คืนหนึ่งหลักร้อยบอกว่าปลื้มแล้ว ก็เลยมาประกวดร้องเพลงที่โรงงานก็ชนะเลิศค่ะทำเอาเพื่อนๆเป็นพันคนยอมรับในน้ำเสียง จนไปเข้าตาครูเพลงได้มีอัลบั้มนะคะส่วนสาวแย้ค่ะ เรื่องเล่าไม่แพ้กันเลย สู้เรียนจบม หก แต่ขาดโอกาสต้องทำงานโรงงานเสื้อชั้นใน กว่าเพลงจะดังมือก็เจ็บเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ทำเพลงเองก็ ก็เจ็บอยู่ <laughs> ก็เจ็บอยู่ <laughs> เสียตังค์เสียเวลาเสียอะไรอยู่ แต่ก็ ไม่ได้ย่อท้อแล้วก็ ต่อให้หลังพิงฝาหนูก็จะสู้เพราะสิ่งที่หนูรัก แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่โอเอ เพราะให้พี่โอเอมาดูแลเบื้องหลังการถ่ายทำ ถ่าย เอ็ม วี นะคะ แล้วก็ ให้พี่เขาดูแล เบื้องหลังให้ทุกอย่างเลยตอนนี้นะคะ ได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน แล้วฝากให้พี่โอเอดูแลแบบเต็มตัวนะคะ เพราะว่าทำไมถึงเลือกพี่โอเอ พี่โอเอเนี่ย ก่อนที่หนูจะตัดสินใจเป็นพี่โอเอหนูเห็น power ในการทำงานของพี่โอเอก่อน เขาเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เขาก็เจ็บมาเยอะ <laughs> แล้วมันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เรามีพลังนะ ไม่ไม่ใช่ว่าความเจ็บนี้เราจะ สุดเลยไม่ใช่ คือความเจ็บหรือว่า ประสบการณ์มันจะสอนให้เราเติบโต
ไปไปประกวดร้องเพลง
อ่าผมผมจะไปก่อน
ไปก่อน
อันนี้จะตามทีหลังตลอดนะครับผมจะไปก่อนไปก่อนเฮ้ยพอมีโอกาสผมก็ดึงเข้ามาเฮ้ยมันมีโอกาสแล้วเราต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยผมบอกว่าแล้วมีมีมีน้องแนะนำว่าถ้าสาวแย้จะทำ YouTube เองเนี่ยหนึ่งมันต้องรอโค้ดมันต้องรอโน่นนี่นั่นกว่าจะสร้างรายได้ได้นะครับมันก็ต้องใช้เวลา
ก็
เขาเล่นนะว่า
เชิญสาวแย้มาอยู่ด้วยกันเลย
มามาอยู่กับพี่เนี่ย
ครับ
ของพี่มันสร้างได้ได้ได้แล้วเนี่ยเรามาทำคอนเทนต์กันนะครับเพราะสร้างอะไรมันสามารถแจกแจกแจงรายได้ได้นะครับ ยังไงพี่ไม่ ของเราพี่ให้เราไปหมดเลย แบ่งกันไปหมดเลย
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเฉยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันขับครวนสกตรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลา
ย่ำเขาป่านี่นั่นเอ้ยเนาะเสาจันเจ้ากังกบซองให้เขาล่องจนมาเหมือนทุกท่า ทุกท่าไอ้ทุกท่าทุกท่าเขากินและแอลแมน
ได้ฟังแน่นอนค่ะ เพลงใหม่เพลงเก่าเพลงดังในตำนานอย่างสาวจันกั้งโกบนะคะ ครั้งนี้แฝดโอเอขอนำมาร้องค่ะ ซึ่งความเป็นแฝดแบบนี้แหละที่เป็นจุดขายนะคะ เรียกได้ว่าแฟนเพลงปลื้ม ถึงบางทีจะงงงจำสลับไปบ้างนะคะ ก็ไม่ให้เสียน้ำใจค่ะ เขาทักเป็นใครสองพี่น้องก็บอกว่าเป็นได้หมด ให้ผมเป็น โอ ผมก็เป็น โอ ให้ผมเป็น เอ ผมก็เป็น เอ นะคะ แต่ว่าสองเสียงยังเหมือนกันอีก คุณผู้ชมจะแยกออกไหมนะ ต้องลองไปฟังกันนะคะ อันนี้คือแค่ออเดิร์ฟก่อน พรุ่งนี้จัดเต็มสารพันลั่นทุ่งบางเขนอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก
ประมาณนี้ครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก
อันนี้นุ่มแต่ไม่นวลแต่ผม